โอเคนั้นเราต้องหาตัวที่เข้าถึง carry ง่ายๆนะครับผม เอาเมดเมด เมดยังไงโอ้โหต้องติด แย่งเขาฟาร์มยาวๆเลยครับอืม <laughs> ผมไม่ชอบ carry ฟาร์มนะจริงๆเอาเอา เอาจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยมันอยู่ที่ step การเล่นนี่มันอยู่ที่ฝีมือด้วยแหละ โอ้โห เกือบตาย เฮ้ยโอเคเออ carry สองจังหวะนี้เรียบร้อย เทลเทลเทลต่อ เทลโอ้โหแม่งวิ่งโอ้โห วิ่งชิบหายไปป่วงเลย อ่าต่อต่อ อืมบวกกันไม่เคยรอครับเมดก่อนเลย อ้อมอ้อมอ้อมแทงมันอยู่หน้าเราก็และล่วง carry หลัง จากนั้นก็แทงต่อ แทงต่อแทงต่อ แทงต่อโอ้ตีไม่เข้าเลย โดน stun แทงต่ออุ้ยแรงกันนั่นเนี่ย จังหวะนี้ carry ต่อทีเดียวแตกอะครับ มาซะยาวไกลโอ้โห carry เป็นเบื่อเลยครับ carry เป็นฝูงเลย เฮ้ยยังไงอะ ยังเอา carry ฟาร์มก่อนเลยนี่ ตายไปซะตัวใหม่ซะด้วยแรงนะตัวใหม่ครับผมบอกตรงๆเลยนั่นแรง แรงมากๆเลยอะคือแบบมันเป็นเหมือนคิวเลนอะ แต่ มันอยู่ที่ว่ามันไม่เข้าข้างหลังนะ คิรัวๆครับ ปึ๊บเรียบร้อยไม่ต้อง warp ไปไหนดังนั้น อยู่ครับผมไปนานๆ carry กลางอีกแล้ว carry นี่ชอบหลุดจริงๆเลยรู้ว่ามีลิงอยู่ มีลิงอยู่รู้ไหม โอ้ยเอาอีกแล้วบวกกันไม่เคยบอกครับ เอา carry ก่อนนี่ฟาร์มใช่ไหมฟาร์มใช่ไหม โอ้โหแม่งมันมันมันไม่กระโดดข้ามกำแพงอ่ะ โอ้ดีนะมันไม่ตามนะครับผมถ้ามันตามนี่ก็จบ จังหวะนี้ครับเราต้องทีละตัวทีละตนนะครับผม รอให้ซูเปอร์แมนเราว่าวไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ซูเปอร์แมนว่าวนี่ อุ้ยจกจกบิงมาอือหือดีนะทัน อือหือเกือบเกือบ จังหวะนี้ครับต่อต่อเลือดน้อยๆก็เฟี้ยวได้อะครับไม่เคยกลัว ยี่สิบคิววันนี้ ยี่สิบคิวนี่กี่คิวแล้วก็ไม่รู้แต่น่าจะยังไม่ถึง อืม <coughs> โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนิวตันในช่องทาง เอ็น เอ็น แอล เอ Channel นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น เออผมเคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่รอบนั้น มันยังเป็นตัวที่ยังต้องใช้คูปองซื้อนะครับผม รอบนี้เราจะมาเล่นในแบบ ไม่ใช้คูปองซื้อนะครับ อืม เราต้องกดเป็นคนสุดท้าย หรือจะยอมมันดี ยอมมันก็ได้ อ่า โอเคเลย ตื้อตื้อตื้อมี carry มาแล้วมันฟาร์มหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เรากดลิงก์อ้าวมันฟาร์ม ผมไม่ค่อยชอบ carry ฟาร์มสักเท่าไหร่นะ ผมเลยต้องเลือกที่จะฟาร์มนะครับผม ผมเลือกที่จะฟาร์มนะ จะพิมพ์อะไรดีล่ะ ไม่ให้ carry ฟาร์ม ดีไหม หรือว่าไม่พิมพ์ดี อืม เราต้องดูการที่การเล่นนะครับผม โอเค ไม่ เอา carry ฟาร์ม อ้าว ผมลืม เมื่อกี้ผมกดลืมกดหมอม้า ไม่ทันแล้วอะ โอเคนะ ยังไงผมก็ต้องแย่งฟาร์มมาแล้ว อืม ข้างเขาก็ carry ฟาร์มนะ แต่ว่าโล่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว้าว carry สอง mage ไอ้ carry สาม mage หนึ่ง แทงเดียว มันใช่ mage เหรอครับ ตัวใหม่อะครับ ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่ carry นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะ โอเค เราอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ภารกิจแย่งฟาร์ม โอเคนะ ผมก็จะสอนวิธีเล่นลิงนะครับผมในตานี้ เราต้องเข้าให้ถูกจังหวะนะ ตอนนี้เราก็ตีธรรมดาไปก่อน รอให้มันน้อยๆก่อน จังหวะนี้เราใช้ skill ครับ แล้วกด แล้วก็กดตีมือฟาร์มอ่ะ อืม มันก็จะได้นะครับผม โอเค เดี๋ยว rune กับ item ผมขึ้นเลยแล้วกัน โอเค ขึ้น โอเค ก็นี่นะครับผม rune กับ item นะครับผม ตีดิสตีดิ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 แย่งฟาร์มเต็มที่เลยพี่น้อง รอให้ฟาร์มเสร็จไปก่อนเรื่อยๆ จังหวะนี้เรียบร้อยเป็นของเราอีกแล้ว อ่า เป็นของมันไป โอเค เดี๋ยวผมตัดไปจุดที่มันเป็นไฟไฟกันนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผม มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับสำหรับลิงนี่ แต่ว่าอย่ากด skill พร้อมกันนะ ลิงนี่เป็นตัวห้ามกด skill พร้อมกัน เรา skill หนึ่งปุ๊บเราต้องกด skill หนึ่งให้มันหมดก่อน ไม่ใช่ว่ากด skill หนึ่งแล้วกด skill สองเพื่อไปฆ่านะครับผม มันไม่ใช่นะ แบบนี้อะครับ อ้าว มันหายตัว อย่างนี้ตีฟรีดีครับ ตีฟรี นี่ครับผม ลิงไม่ต้องกลัวนะครับผมเข้ายังไงก็ได้ ขอแค่ฆ่าได้ก็พอนะครับผม แล้วเอา skill สี่ก่อน เฮ้ย เลเวลสี่นะครับผมไม่ใช่ skill สี่ เลเวลสี่ สำหรับลิงนี่ผมจะเข้าเป็น เอ่อ หนึ่ง สาม สอง แล้วก็คือ skill หนึ่งก่อน ต่อด้วย skill สาม ระเบิดพลังเพื่อ stun แล้วก็ทุบอีกทีหนึ่ง จากนั้น skill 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 ที่สองไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ก็ใช้ skill หนึ่ง skill สองนี่ก็น่าจะฆ่าได้แล้ว skill เอ้ย skill หนึ่ง skill สามน่าจะฆ่าได้แล้วนะครับ ส่วน skill สองเอาไว้สำหรับเราฆ่าไม่ได้แล้วทีนี้เขากำลังพยายามหนีแบบนี้ครับ เห็นไหมดีดตัวขึ้นเหมือนตีลังกาอะไรเงี้ย แบบนี้ครับ ตีลังกานะครับ เพื่อกันหนีนะ ส่วนมาก skill สามมันจะมีจังหวะที่แบบเรากดปุ๊บ อ้าว skill สามมันจะมีจังหวะที่เรากดปุ๊บใช่ไหม มันก็จะระเบิดออกมาแล้วเราจะทุบ แล้วจากนั้นมันจะเหลือเวลาให้เราเพื่อ warp มันใช้ประโยชน์ได้นะ เราเข้าหนึ่งต่อด้วยสาม แล้วถ้าหนีต่อด้วยสอง จากนั้นพวกมาเยอะเราต่อด้วยสามอีกรอบหนึ่ง สามนี่ต่อนี่คือหนีนะครับผม เพราะมันเป็นการหายตัว โอเค ตอนนี้เราก็เข้าแบบนี้อะครับ นี่วิธีเข้า โอ้ มัน warp หนีไปนู่นเลย แล้วก็ไปให้ carry ฆ่า ฆ่าตายตรงนี้ไปก็จบเรื่องแล้ว วันนี้เราต้องฆ่าได้ ฆ่าได้ อ้าว รู้สึกว่าจะแลกนะครับผม แลก ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมตัด โอเคแล้วเราก็มาถึงจุดฟาร์มนะครับผม จุดที่เราต้องแย่งฟาร์มนะเดี๋ยวรอกันรอกันรอก่อน รอให้มันน้อยๆแล้วทุบแล้วเรากดรีบกด skill แบบอ้าว คงไม่ได้กดแล้วแหละเพราะว่ามันแรงแล้วนะครับผม ถ้าเป็น assassin ฟาร์มนี่ผมให้ฟาร์มเลยนะ แต่ถ้าเป็น carry ฟาร์มผมไม่มั่นใจพวกสลิมอะไรเงี้ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ส่วนมากมันก็เล่นกันแบบโอ้โห เมื่อเช้านี้เจอแรงไปรอบหนึ่งครับ เอามูลาดมาแล้วบอก บอกว่าก็แค่เกม โหเล่นยังกับเล่นทั่วไปเลยครับ เล่นแบบไม่สนใจทีมเลยมูลาดเมื่อเช้าเนี่ย ด่ามีการบอกว่าบอกบอกว่าผมปากดีผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย รายงานไปว่าพูดคำหยาบนะโอ้โห มันก็แค่เกมจะเอาอะไรนักหนาโอ้ถ้าผม ผมเลยพูดไปว่า แล้วทำไมไม่ไปเล่นธรรมดา อันนี้มันแรง ถูกไหมทุกคน เราไม่ควรแบบ วางเกมหรือปล่อยเกมหรือว่าแบบ ยังไงถ้าจะเล่นสนุกสนุกนะครับเชิญทั่วไปดีกว่านะ ไม่ก็โหมดบันเทิง อ้าวอย่างนี้ครับอยู่ที่ step การเล่นแล้วครับ แล้วก็อยู่ที่ฝีมือด้วยนี่ อย่ามาวัดกับผมนะ โอเคนะลิงนี่ก็เป็นตัวที่ต้องระวังมากเลยนะครับผม ระหว่างลิงกับคิวเลนทุกคนอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าตัวไหนดีกว่า ก็คือลิงดีกว่านะครับผมคิวเลนมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะเข้าข้างหลังได้นะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าข้างหลังนะ เฮ้ ปุ๊บเรียบร้อยลาดอีกรอบหนึ่งไม่ต้องฟาร์มเลยวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมตัดนะ โอเคนะก็ตัดมาถึงตอนนี้ก็พอแล้ว สำหรับใครที่ชอบเล่นตัวแรงๆนะครับผมแนะนำเลย ลิงกับเออสกัดนะครับผม สกัดนี่ก็เป็นแท้งที่แรงนะและเป็นแท้งที่บางด้วย ผมยังไม่เคยเห็นสกัดฟาร์มเลย แต่ก็อยากเห็นโตโร่ฟาร์มอยู่นะ <laughs> ผมอยากเล่นโตโร่ฟาร์มมากเลยแต่มัน เสียเวลานะมันฟาร์ม กว่าจะเกิดก็โอ้โห เอาง่ายๆอ่ะคือข้างเขาเอา assassin มาแล้วเอาโตโร่ไปฟาร์มผมว่านะ เขาฟาร์มเสร็จไปสอง map อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิสองรอบอ่ะคือแบบ ฟาร์มไปรอบหนึ่งเสร็จแล้วแล้วรอบที่สอง buff มันเกิดใหม่ผมว่าน่าจะใช่ อย่างนี้ก็เก็บไปต่อเรื่อยๆนะครับผม แต่มันก็ต้องมีแบบ ผิดพลาดกันบ้างนะเรื่องฟาร์มส่วนมากก็จะเป็นเรื่องห้าวนะครับผม ห้าว แล้วก็แหลมเกินนะ คือแบบมั่นใจตัวเองว่าจะฆ่าได้แล้ว แล้วควรดูไอเทมศัตรูด้วยนะครับผมแรกๆแบบเราเกิดเราไอเทมเนี้ยกว่าแบบ ไอเทมแบบมีเยอะกว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องแรงกว่าแต่ว่าพอหลังเกมอ่ะ มันอาจจะแบบตีกลับได้ มันมันผมนี่แหละพาเอาลิงนี่แหละครับพาพลิกเกม หลายรอบแล้ว คือแบบเล่นลิงมานี่ไม่ไม่เคยได้ผิดหวังอะไรเลย แต่เป็นพวกคิวเลนพวกบัตเตอร์ไฟอะไรเงี้ยพอผิดหวังอยู่ บัตเตอร์ไฟนี่ถ้ามันไหลได้มันคือไหลนะ แต่ถ้าไหลไม่ได้ก็คือจบนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช่เวลานะรู้สึกว่ามัน ไอ้นั่น มันคุ้มกันกันดีมากเอาจังหวะนี้ก็ ต่อดีครับ แล้วกด skill หนึ่งมาต่อเลย เราได้จอกอมาแล้ว เดี๋ยวขอขอเลสก่อนแล้วกัน ขอเลสขอเลส อ้าว พี่ทำไมไม่กลับบ้านล่ะพี่ไม่กลับบ้านก็ตายดีครับอืม อ้าวเลนกลาง รู้ว่ามีลิงยังจะห้าวอีกนะเทล รู้ว่ามีลิงยังจะ ห้าวห้าวตีธรรมดาก็สองเมื่อกี้น่าจะประมาณสามเปาะมั้งตีธรรมดาแตกเลย เลนนี้น่าไปน่าไป เฮ้ย โอ้โหอึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้ยผมแหลมเกินเรียบร้อย ผมแหลมเกินนะ โอเคเดี๋ยวผมตัด เจ็บแล้วทนเราก็ควาย โอเคบวกกันไม่เคยบอกผมอีกแล้วอะครับ ไม่เคยบอกก็ ไม่เคยบอกผมอีกแล้ว carry ฟาร์มเหรอตัวฟาร์มเหรอนี่ตายซะ carry ฟาร์ม เจอลิงทุบไปก็เจ็บแล้วผมคิดว่าตัวใหม่นี่สู้ไวโอเลตไม่ได้นะหลังเกมอะถ้าแบบไอเทมเท่ากันอะไรเท่ากันผมเคยลองมาแล้ว หลุดหลาหลุดหลา เรียบร้อยเอาเอาโอ้โหมันบิงมาเลย โอ้โหโคตรน่ากลัวแต่มันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน อย่างนี้ก็ต่อดีครับต่อดีครับรออะไรเมดเมด เมดก็เมดดีครับอืม ไม่กลัวหรอกเลือดแค่เนี้ยเราเฟี้ยวได้เพราะเราแรงนะ โหแรงจริงๆ คิห้าพันหกร้อยสามสิบหกนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ คือรูนตันแล้วไง ไวเลตแต่ไวเลตไม่ไม่ค่อยได้แตะมันสักเท่าไหร่นะ รหัสผมนี่ มีตัวเล่นน้อย เอ้ย ตัวเล่นเยอะนะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นเลย คือแบบ เล่นไม่เป็นอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเอาตัวเล่นเป็นมาเล่น โตโร่นี้ผมอยากเล่นให้มันโล่ทองสักทีแต่ ยังไงอะ ขี้เกียจนะครับผม คือยังไงก็ต้องทำคลิปไปด้วย อ๋อ นี่ครับ โชลิง โชลิงตีดักคนเดียว จังหวะนี้ครับ เลนล่างเลย ไหนๆป้อมก็จะแตกแล้ว นี่ จะจบได้ป่ะน้อนี่ ต่อ ต่อเลยครับ ต่อเลย ต่ออย่างเดียว เลือดป้อมแค่นี้ก็จะต่อครับ ผมต่ออย่างเดียว เอาเอาเอาจังหวะนี้เมด อึ๊บ เรียบร้อย เลือดแค่ไหนก็สู้ผมไม่ได้หรอก ผมไม่สุดยอดเทพ ตีไปสิบเก้าคิวแล้วมั้งเนี่ย น่าจะสิบเก้าคิวนะ ดูดูแล้ว ต้องถึงยี่สิบคิวนะ เราต้องฆ่าถึงยี่สิบคิว โอเค เดี๋ยวผมตัด โอเค เก็บแล้วตอนเน่าพาย เรียบร้อย โอ้โห ยี่สิบคิวแล้ว โอ้โห รู้สึกไม่ไหว เรียบร้อยครับ ไม่ไหวนะครับผม ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่ายี่สิบคิวแล้ว ยี่สิบหรือสิบเก้านั่นนะ มองไม่ค่อยชัด น่าจะยี่สิบนะ เรียบร้อยหมดทีมครับงานนี้ หมดทีมเฉย โอเคเดี๋ยวผมตัด จังหวะนี้ดาร์กเกิดครับ อ้าว รู้สึกว่าเพื่อนเราจะตีดาร์กแล้ว ได้เวลาแล้วสินะ นี่มันสิบเก้าคิวหรือยี่สิบอะ น่าจะยี่สิบ สิบเก้ามั้งเนี่ย ดูไม่ค่อยชัดเลยเพราะตัวหนังสือมันบังนะ ไม่ได้ซื้อนั่นไว้ เรียบร้อยยี่สิบ ใช่ครับ ยี่สิบพอดีเป๊ะ โอเค ภารกิจยี่สิบคิวเราสำเร็จ ไปได้ ด้วย ดี เอ้า ทำไมไม่ตาย ที่จริงมันควรจะ ตายนี่ โอ้โห โดนลาเต็มๆ หน้าตาแตก ควรจะ ตาย โอ้โห อะไรไม่รู้โคตรแรงเลย แต่ไม่ทันแล้วครับผม super creep เราตีป้อมแตกนะครับผม โอเค ชนะนะครับผม Victory โอเคนะ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมเนต้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ก็ยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะ เป็นกำลังใจนะครับผม กำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ